ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ประจำวิชานะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้กลุ่มที่เจ็ดนะคะของเราชื่อชื่อกลุ่มว่าเทคนิคการศึกษาชุมชนเพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับการเขียนโครงการนะคะเออจะเป็น บทนี้นะคะจะเป็นเทคนิคการศึกษาชุมชน เพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับการเขียนโครงการนะคะ เป็นหัวใจสำคัญหลักของนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ซึ่งเราต้องเออเป็นซึ่งซึ่งซึ่งเป็นหลักการที่เราต้องรวบรวมข้อมูลเพื่อเขียนโครงการบัตรบทนี้จะมีวิธีศึกษาชุมชน โดยมีเนื้อหา มีวิธีศึกษาชุมชนทั่วไป และวิธีศึกษาในการ การรายงานผลการศึกษานะคะ เอ่อหัวข้อที่หนึ่งนะคะ วิธีการศึกษาชุมชนโดยทั่วไปหรือที่กลุ่มหน่วยงานอื่นเคยเข้ามาศึกษาแล้วหรือว่าสองนะคะ กะขอขอโทษนะคะมีอยู่สามหัวข้อนะคะ แล้วก็สองนะคะ การศึกษาจากภาคสนามนะคะ ซึ่งจะเป็นการที่เรานะคะเป็นนักศึกษาลงไปศึกษาข้อมูลในชุมชนหรือท้องถิ่นนั้นๆนะคะ เพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับการเขียนโครงการค่ะ ก็สามนะคะ วิเคราะห์การศึกษาเพื่อนำไปสู่การวาง อย่างอย่างที่เราบอกไปข้างต้นนะคะ ว่าจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเอกสารงานวิจัยนะคะ ก็จะเป็นแบบการวิจัยต่างๆ เพื่อประกอบเอกสารข้อมูลพื้นฐานของชุมชน การศึกษาจากเอกสารงานวิจัยบทความหรือข้อมูลสถิติผังเมืองรูปภาพ เป็นตัวไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่า เออ เราต้องเราต้องทำตัวให้กลมกลืนกับชาวบ้านนะคะ เพื่อ เพื่อเออ <laughs> เพื่ออะไร เตอร์เครื่องบันทึกเสียงหรือว่ากล้องถ่ายรูปนะคะ การเข้าพื้นที่นะคะ เราจะมาบอกวิธีการเข้าพื้นที่อย่างไร ให้เอ่อ ประชากรในชุมชนนั้นปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะคะหนึ่งนะคะ เราต้องแนะนำตัวนะคะ การเข้าพื้นที่ เราต้องมีจดหมายแนะนำตัวหรือว่าให้คนในพื้นที่นั้นช่วยเป็นสื่อกลาง จาก ว่ามาจากองค์กรใดมาทำอะไรแล้วต้องมี และต้องให้สิทธิชาวบ้านในการตัดสินหรือว่ายอมรับในการศึกษาวิจัยพื้นที่ชุมชน ซึ่งความสัมพันธ์สามารถเกิดขึ้นได้ในตัวนักศึกษาของชุมชนนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจาก ซึ่งเกิดขึ้นได้ด้วยการพยายามเข้าหา หรือว่าร่วมกิจกรรมในชุมชนในในชุมชนที่สำคัญสำคัญนะคะ และชุมชนต้องวิเคราะห์ให้ดี เพราะเหล่านี้คือแหล่งข้อมูลที่จะนำมาสู่การค้นหาข้อเท็จจริง การกำหนดกลุ่มตัวอย่าง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ผู้เขียนจะต้องนำเสนอความหมายของคำที่ เกี่ยวข้อง เป็นประชากรหรือชุมชนที่เป็นลูกบ้านได้นะคะ เพื่อเพื่อศึกษาความคิดเห็นที่แตกต่างจากผู้นำชุมชนค่ะ และเวลามากนะคะ เป็นกระบวนการกลุ่มตัวอย่างที่ต้องการศึกษามารวมกันนะคะ เพื่อเก็บข้อมู จากการสนทนา มีการกำหนดองค์ประกอบในการสนทนาดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง มีผู้ดำเนิน มีผู้ดำเนินการสนทนานะคะ เอ่อต้องมี
นักวิชาการจะเสนอว่าโครงการจะต่างไปจากแผนหรือแผนงาน โดยเฉพาะในกลุ่มวิชาการที่เกี่ยวกับศาสตร์และการงานที่ไม่ใช่งานประจำแต่เป็นงานสำคัญที่เกิดขึ้นตามความจำเป็นของสถานการณ์ในสังคมปัจจุบัน โดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด ส่วนคำว่าแผน เป็นการวางลำดับขั้นตอนในการดำเนินโครงการว่าจะเป็นแผนอย่างไร ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะอยู่ภายใต้แผนงาน แต่อย่างไรกับแผนงานและนโยบายนะคะ ยุทธแผนปฏิบัติการแล้วก็โครงการค่ะ ลักษณะและประเภทของโครงการนะคะ สี่ มีกิจกรรมหรือกลุ่มกิจกรรม ห้า มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของของเวลา ประเภทของโครงการ หนึ่ง โครงการทดลอง สอง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อนะคะ ข้อแรก ชื่อโครงการ ข้อ สอง ความสำคัญของปัญหา ความเป็นมาของโครงการ หรือหลักการและเหตุผลค่ะ ข้อ สาม วัตถุประสงค์ ข้อ สี่ ขั้นตอนวิธีการ ข้อ ห้า กลุ่มเป้าหมาย ข้อ หก สถานที่ดำเนินการ ข้อ เจ็ด ระยะเวลาในการดำเนินการ ข้อ แปด งบประมาณ ข้อ เก้า ประโยชน์ที่เกิดขึ้น ข้อ สิบ การติดตามประเมินผล ข้อ สิบเอ็ด ผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ กันต่อเนื่อง นับจากการเขียน หลักการและเหตุผล หรือความสำคัญ และความเป็นมา เนื้อหาในความนำเหล่านั้น จะต้องนำสู่การกำหนดวัตถุประสงค์ ซึ่งวัตถุประสงค์จะต้องแสดงให้เห็นว่าสามารถดำเนินการได้การเขียนโครงการทั่วไป ในการกำหนดวัตถุประสงค์ เสนอไม่ควรเกิน ห้า และไม่ควรต่ำกว่า สอง ค่ะ จุดที่จะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนแผนงาน แผนกลยุทธ์ รวมทั้งแผนยุทธศาสตร์ โดยเมื่อทุกแผนถูกขับเคลื่อน ก็หมายถึง นโยบายได้ถูกขับเคลื่อนด้วย ดังนั้นในแง่ปฏิบัติการแล้ว โครงการมีส่วนสำคัญมาก ผู้ที่จะเขียนโครงการจะต้องศึกษาและรับรู้ถึงเป้าประสงค์ของนโยบาย จำเป็นต้องรู้ถึงเครือข่ายขององค์กร หน่วยงาน และผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ กลุ่มของดิฉันขอขอบคุณค่ะ
แค่บางชุมชนหรือว่าบางหน่วยงานนะคะ ที่เข้าไปจัดเวทีแบบนี้นะคะ บางบางหน่วยงานก็จะให้ความรู้หรือว่าบางหน่วยงานก็จะเป็นการตั้งเวที เพื่อเปิดโอกาสให้ชุมชนและ และตัวนักศึกษาเองนะคะ ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ
นักวางแผนโครงการต้องศึกษาชุมชนก่อน เพราะอะไร
อย่างน้อยเราก็รู้ข้อมูลเบื้องต้นของชุมชนคนนั้นแล้วก็วัตถุประสงค์ที่เราต้องทำว่าเราต้องการอะไรบ้างเหมือนที่บอกกันข้างต้นเลยค่ะว่าคือเราต้องศึกษาอย่างไร ศึกษาไปทำไม